ทีมงาน
แฟนๆหมัดมวยค่ะ ต้อนรับท่านผู้เกียรติทุกท่านด้วยค่ะ บนเวทีคู่นี้ ไส้กรอกอีสานกระเทพพบุตร3 ยกนะคะ คู่ต่อไปณเดชน์เพชรอัศวินณเดชน์เพชรอัศวินอยู่ในสภาพที่พร้อม คู่7ก็เพชรตังกับเพชรพยัคฆ์ 4,000 8ก็พิชิตใจแหวนเพชรนะคะ9เพชรไทยเพชรจ้า10รถไถหมอสิงห์นะ
ใหญ่เจอใหญ่ครับใหญ่สั่งมาลุยครับคู่นี้
ดูรุ่นเล็กๆมาดูรุ่นใหญ่ๆ
หมายเลขทะเบียนบใบไม้หอหีบ8009นะครับอุบล วีโก้แชมป์นะครับบห8009เคลื่อนรถด้วยนะครับ
ได้ทราบนะคะมีน้ำใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ เราเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์เราก็แจ้งบอกไว้แล้วค่ะ ยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่ง แดงไส้กรอกอีสานน้ำเงินเทพพบุตร ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ๆเจอกัน ถือว่าเป็นวันที่2นะคะเราเจอกันที่นี่ ยกที่หนึ่งครับ พักก่อนค่ะพักก่อน
หลังจากคู่นี้ชกเสร็จนะครับแจ้งอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นการโชว์ตัวของคู่ชิงแชมป์ ชมรมมวยไทยอาชีพจังหวัดอุบลในรุ่นไม่เกิน 45 กิโลกรัมนะครับของวันที่ 9 ของเสี่ยต้นสรศักดิ์เสี่ยตุ๋มสตาเสี่ยหนึ่งอุบลคนหัวเรือนะครับ ก็เป็นการโชว์ตัวระหว่างชาญชัยกับตันทาโค กับมงคลทองอึ่งอุบลนะครับ
โอ้ พอคำผู้ใดผู้ใดก็อยากถ่ายรูปนำ ใช่ละทวนเพลงปวดใหญ่มาม่มพี่เรา ต้อนรับเสียวิทยาศรีธัญรัตน์ด้วยนะคะ ยังก็เสียวิน เขาบ่เลื่อนบ่รถโอ้มวยโอ้เขาส่งมวยอยู่เขาส่งมวยอยู่เจ้าของรถเขาส่งมวยอยู่ เพิ่นเอาใบไม้ประกาศเท่ากับประกาศบอกไป เดี๋ยวสิแบบมาเคลื่อนอีกประกาศแต่4 ทุ่มตีหนึ่งก็บ่ไปเลื่อน เอายกสองยกสอง ใส่กรอกอีสานแดงเทพบุตรน้ำเงิน3 ยกไว้แรงกดดัน เอาเต็มที่เลยครับเต็มที่เลยครับนักมวย โอ้ต่อไปก็ให้พร้อมไว้นะครับก็ต่อไปณเดชน์ เพชรอัศวิน ยกสองครับ คู่นี้นี่ยกมาตั้งแต่เมื่อคืน ยังบอกว่าน้ำเงินเดือดก็ใส่กันวันนี้เลย ไส้กรอกอีสานอีกแล้วเทพบุตรน้ำเงิน โอ้ย ใหญ่พ่อกัน ใหญ่ใหญ่พ่อกัน โอ้ยเต็มพุง เต็มเต็ม
โอ้โดนแต่ละเข่าโดนแต่ละชุดสะอึกไปทั้งตัวครับ ให้น้ำก่อนครับ
พักก่อนครับเหลืออีกหนึ่งยกนะคะ
หลังจากไส้กรอกอีสานก็จะเป็นณเดชน์กับเพชรอัศวินนะครับ
คู่ต่อไปอยู่ในสภาพที่พร้อมนะคะ
ณเดชน์ตอนนี้มีอยู่ 4,000 ครับแจ้งไปยังเพชรอัศวินนะครับ อาจารย์พดุงศักดิ์ครับทีมงาน เขามี 4,000 นะครับเก็บมาด้วยนะครับ
ฮะยังก่อนมันสิตายแล้วดิเอาเบิ้งสั่นเบิ้งฟังฟังตามต่อเลยยกสุดท้ายยกสุดท้าย เอา ยกสุดท้ายแล้วใครจะหมดไส้กรอกอีสานเทพบุตร ใหญ่ค่ะใหญ่คู่นี้ยกมาจากเมื่อคืนนี้นะ ไส้กรอกอีสานแดงเทพบุตรน้ำเงิน มันสีมัดแล้วมันสีมัดแล้ว มันบ่มัดกูก็มัดละงานนี่ว่า โอ้โหโอ้ยโอ้ย รุ่นใหญ่ๆรุ่นใหญ่ๆใส่กัน ยกสุดท้ายยกสุดท้าย โอ้ ตัวนี้ประมาณ100 โล เกือบ เอาแม่นแม่นเอาแม่นแม่นเอาเป้า เอา นำตาม ตาม เน็บท่าหน้าบ้านเลยบ้านนี่ หยิบไม่หยิบไม่หยิบไม่ เร็ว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 ทีมงานมา ยกสุดท้ายแล้วยกสุดท้ายแล้ว ใส่กรอกอีสานอีแดงเทพบุตรน้ำเงิน ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายจบจ้า แจกใจให้กันเดี๋ยวรอผลอย่างเป็นทางการนะครับ
จากอาจารย์ทวีวุฒินะครับ ไส้กรอกอีสานกับเทพบุตรครับตอนสุดท้ายครับไปที่มุมแดงครับไส้กรอกอีสานสอศักดิกรหรือสิทธิ์พ่อ